สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาณาจักรคนป่านะครับหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาในป่าช่วงบ่ายนะ พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายสามได้แล้วนะครับ นะวันนี้พา พี เอฟ ซี กลับมานอนยังจุดที่พักตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักที่ผมเนี่ยได้สร้างไว้เมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะ พี เอฟ ซี นะ ซึ่งการเข้ามาครั้งนี้นะครับก็เป็นการเข้ามานอนพักผ่อนนะครับ แล้วก็เอ่อผมเนี่ยได้ทิ้งไฟชิดไว้นะ ผมก็เลยจะกลับมาเอานะครับทุกคนนะ ก็บรรยากาศในวันนี้บอกเลยนะครับ ระหว่างที่เดินทางมาเนี่ยร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับผมพอมาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขายังชั่วนะ พี เอฟ ซี นะ ก็เย็นลงเยอะเลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดแต่งนะครับ ต้นสาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้กางไฟชิดได้เอ่อกว้างๆนะครับผม ก็ระหว่างทางที่มาเนี่ยทุกคนผมก็เดินลุยดงหญ้ามานะครับผม เสื้อผ้าผมนี่ เต็มไปด้วยดอกหญ้านะครับ นี่มันติดเสื้อผ้าแน่นมากเลยนะครับ ทุกคนผมจะเอามีดนะครับขุดออกไปให้หมดก่อนนะ เพราะว่า มันอาจจะคันได้นะครับผม อาจจะก่อให้ ผิวหนังเราเกิดอาการระคายเคืองนะครับ โอ้นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับทุกคนก็ ยังไม่มืดนะ ผมคิดว่าผมจะใช้โอกาสในครั้งนี้นะครับในการสร้างเตาเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาที่นี่บ่อยๆนะครับผมซึ่งมันก็ยังทำทันอยู่นะครับผมจะใช้ เศษไม้เก่าๆนะครับที่ เหลือจากคราวที่แล้วที่ผมมาสร้างที่พักนะครับมันก็ยังเหลือไม้อยู่ สองสามท่อนนะครับคิดว่าน่าจะทำเตาได้อยู่นะทุกคนนี่ผมจะทำบริเวณด้านล่างฝั่งนู้นนะครับ เป็นเตาเล็กๆนะครับเอาไว้ก่อไฟนะครับในเวลากลางคืนเพราะว่าในป่าจุดนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับในช่วงเวลาดึกๆนะครับทุกคน นะเพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ด้วยไงโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยรีบลงมือทำกันดีกว่านะครับผม เตาผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ซึ่งการทำเตาก็เอ่อไม่ได้ยากนะครับผมซึ่งเราจะหาไม้มาสี่ท่อนนะครับทำเป็น รูปสี่เหลี่ยมนะ พี เอฟ ซี นะครับอย่างที่ผมทำแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งของผมนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็จะยาวนิดหน่อยนะครับ นะทำเสร็จเราก็หาอะไรมาปูทับอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะ ใส่ดินนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเตาของเราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับนี่บรรยากาศข้างนอกก็เริ่มโพเพแล้วนะ พี เอฟ ซี ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะก่อไฟนะครับแล้วก็จะทำอะไรกินเล็กน้อยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมทำเพียงแค่กับข้าวนะครับ ส่วนข้าวนี้ผม เอ่อนำมาจากบ้านแล้วนะ พี เอฟ ซี นะ วันนี้ก็จะ ทำเพียงแค่สองเมนูนะครับ นี่เลยนะครับผม ต้มเส้นหมี่นะครับผม นี่ แล้วก็ปลาทูทอดนะครับ ซึ่งปลาทูนี่ผมจะทอดนานหน่อยนะ เพราะว่าผมชอบกินแบบว่าเกรียมๆกรอบๆแบบนี้นะครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเราเนี่ยทานข้าวกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็หิวมากๆแล้วนะครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆที่พักกระต๊อบนะครับ มืดสนิทเลยนะ พี เอฟ ซี อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทานข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็ได้มาผูกเปนอนนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ขอนอนบนเปก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นๆใน วี เอฟ ซี นะ บวกกับเสียงจิ้งหรีดเลไลนะครับผม จุดตรงนี้ก็ไม่มีเสียงกบเขียดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีแหล่งน้ำใน พี เอฟ ซี นะ ก็อาจจะมีน้ำในช่วงหน้าฝนอย่างเดียวนะครับนะ เพราะว่า ตรงร่องไอ้ตรงเนี้ยตรงร่องน้ำเนี่ยทุกคนมันจะมีบางจุดที่มันก็ เปียกๆชื้นๆนะครับผม อาจจะเป็นตาน้ำนะครับแต่ว่าน้ำไม่เยอะไง <coughs> ถ้าจะใช้น้ำก็ต้องขุดบ่อนะครับน่าจะขุดลึกอยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ เริ่มง่วงแล้วนะครับผมกินข้าวเสร็จก็เริ่มง่วงเลยนะยิ่งอยู่ในป่าแบบนี้นะครับผมอากาศก็ดีๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ ทำให้ง่วงนอนไวนะ พี เอฟ ซี นะ นี่ผมก็ได้สุมไฟเพิ่มนะครับผม ก็ก่อไฟทิ้งไว้แบบนี้เลยนะพี่ๆ เพื่อที่จะป้องกันนะครับผมพวกแมลงนะครับป้องกันพวกสัตว์ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างคือ มันก็ทำให้ตัวผมเนี่ยอุ่นอยู่นะครับผม โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวพักผ่อนนอนแล้วนะครับรู้สึกว่าวันนี้จะเพลียๆนิดหน่อยใน พี เอฟ ซี นะ ถ้าได้นอนสักงีบหนึ่งนะครับก็น่าจะรู้สึกสดชื่นนะ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้ากันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอตัวพักผ่อนนอนละ อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดียามเช้านะครับทุกคน อ่าเช้านี้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม ก็เมื่อคืนเย็นๆอยู่นะ พี เอฟ ซี นะ โอ้ยไม่อยากตื่นเลยนะครับอยากจะหลับต่อมากๆเลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ พระอาทิตย์ส่องลงมาที่ผมแล้วนะครับก็เลยต้องตื่นนะ พี เอฟ ซี กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณ เก้าโมงได้แล้วนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวเราตื่นมาก่อไฟ ดีกว่านะครับเราจะได้ต้มน้ำร้อนนะครับผม ดื่มกาแฟกันสักหน่อยนะครับในเช้านี้นะครับ พร้อมกับฟังเสียงธรรมชาตินะครับผม นี่นกร้องดีมากๆเลยนะครับในจุดป่าบริเวณตรงนี้นะ พี เอฟ ซี นี่ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อไฟก่อนนะครับผม แล้วก็จะได้เผาขยะไปด้วยนะครับ ขยะที่ไม่ใช้ผมก็จะเผาทิ้งให้หมดนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เก็บข้าวของนะครับผมแล้วก็ดับไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งไฟเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับจะลืมไม่ได้เลยนะทุกครั้งที่ก่อนออกจากป่าก็ควรที่จะดับไฟนะครับผมนะเพราะว่า ถึงแม้ไฟมันจะไม่แรงนะ พี เอฟ ซี แต่ก็สามารถที่จะ เผาไหม้ป่าทั้งผืนได้เลยนะครับนะในช่วง หน้าแล้งแบบนี้นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับวันนี้ก็จะใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับในการเดินทางกลับนะผมจะกลับไปตามเอ่อล่องเขานะครับผมล่องน้ำเส้นนี้นะ พี เอฟ ซี โอเคนะครับก็ถ้า พี เอฟ ซี ชื่นชอบในคลิปวิดีโอการเข้าป่าของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม